ยุงก็ระบาด
ไหนดูดิมีใครเหลี่ยมเปล่า
เอาเรื่อง
ไอ้พวกขี้โกหกใช้คิงนะใช้คิงนะอย่าลงใบอื่นนะ
เฮ้ยคิงนะคิงนะ
โอ้ยได้ดิ เจ็บไปดิ
คิงนะคิงนะสองคิงเลยนะเปิดมากูเล่นสองนะ
เออ
เฮ้ย นี่นี่นี่เอาไปนี่
เออ
มันดูไพ่ในมือยังไงวะ
มันต้องต่อถึงตาเรา
เอากูเห็นเหี้ยต้าดูตลอดเวลาเลยวะ
เนี่ยกูลงเลย
เออไอ้ตั้มมึงดูได้ไงวะ
ทำไมมาดูคิงเฮ้ยสามใบเดี๋ยวเลย
เฮ้ย
เออใช่แล้ว
เมื่อกี้ลงไปเยอะว่ะเหลือใบเดียวเฮีย
อ้าวเนี่ยก็จบเลยดีไงอะ
เฮ้ย
ไอ้จับแม่งเลยไอ้ขี้โม้
เฮ้ยมึงมีสองคิงหมดเลยเหรอ ไอ้เหี้ยโม
มีคนโม้
โอ้ ไอ้สัส
นี่หว่า
มิดคุย
โคตรขี้โม้เลยไอ้เหี้ย
ไอ้ควายขี้โม้
ไอ้เหี้ย
คุยนะครับคุยนะครับ
ควีนนี่ใช่ควีน
โอ้ได้ดี
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยลงแบบ safe เหรอ
เออเซิร์ฟ
คนจริงเขาต้องเล่นใหญ่เฮีย
เฮ้ยกูก็เล่นใหญ่ได้เหมือนกันไอ้น้อง
อ้าวนี่ กูมีสามไอ้เหี้ย
เชื่อว่า มึงเชื่อว่ากูมีสามเหมือนกันน่ะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแต่ละคน
มันคุย
ขี้โม้ไอ้เหี้ย
อ้าวมีจริง
เหี้ยอะไรแล้ว
ไอ้เหี้ย
<laughs>
เฮ้ยกูตายเลย
อืม
มึงรู้ใช่ไหมว่าไพ่โจ๊กเกอร์อ่ะมันแทนการ์ดได้ทุกใบ
เหรอ อ๋อกูนึกว่าเป็นไอ้นี่กูนึกว่าเป็นใบหลอก
อืม
ทำไมไพ่โจ๊กเกอร์คือแทนการ์ดได้ทุกใบ
อืม
อ๋อ
เลยมันจะกลายเป็นการ์ดจริงตลอด้เวลา
โอ
เหี้ยไม่กูโดนนัดแรกตลอดวะเนี่ย
นั่นดิ
ดวงดีเขามีต้องหกนัดไอ้เหี้ย
เหี้ย ไอ้เหี้ยบัฟแรกตายต่อเลยเหี้ย
กูไม่เชื่อไอ้เหี้ยแม่ง
ไอ้เหี้ยโอ้โห
โอ้โห
กูมีสองโจ๊ก
เฮ้ย
ทำไมไม่ไปเป็นไปนั้นแรกวะ
เออไม่เข้าใจเหมือนกัน
จริงเหรอคิงนะครับคิงนะครับ
เฮียเล่นเอาคอยนาน
ทำไมพวกมึงดูได้ดูไงอะ
กด spacebar
ฮะ
อะไรอ
ไม่ได้ อ๋อดูได้ด้วยว่ะ ไม่ใช่ที่ตากู อ่ะกูมีใบเดียว
เออได้เว้ยถ้าเกิดมึงกด spacebar มันดูได้เว้ย
อ๋อ
อ๋อกด spacebar ค้าง
ไอ้เหี้ยตามจริงกดครั้งเดียวก็พอแล้วเว้ย
เดี๋ยวพวกมึงสู้ไม่ได้กูมีคิงสี่ใบบนมือไอ้น้อง
ไม่รู้เลย
ขี้โม้เลย
จริง กูอยากลงสี่ใบมากเลยแต่มันลงไม่ได้อะ
ใช่
<laughs> กูจะหมดแล้วไอ้น้อง อ้าวกูก็มีเหมือนกันไอ้เหี้ย เนี่ย
นี่ไง
เอ้ย
ไอ้เหี้ยกูลงเอ็ดแล้วกูบอกว่าจริง
ไอ้เวน
เรียบร้อย
เอ็ดว่ะ อืม อ่ะ
แน่ โอ้ยเหี้ยนี่เหลี่ยมจัด
อ๋อโกก็มี ผมมาเยอะด้วยเอาไปเลย
โอ้มีเยอะด้วย
อ๋อน้อยจังอะ
เอาเนี่ยไป
โอ้ย
ค่อยๆไป
เอ๊ะ
ไปไป
อ๋อค่อยๆไป
กูไม่เชื่อ จะดูโบ
ไม่ตาย
เฮ้ย
เออกูค่อนข้างที่จะถึกไอ้ดอก
ส่วนก็เป็นเตา
ควีนเลย
อืม
อุ้ยสองเลย
เอ้ย ค่อยไป
ไม่เชื่อไอ้เหี้ย
แล้วมึงเพิ่งกินกินจะเอ็ดไอ้เหี้ยเอาคุยถึงไหนอะ
อืมโอ้เต็มมือเลย
ไปดูดิ
เปิดก่อนเซิร์ฟ
ได้ดิอ่ะเปิดก่อน
เปิดก่อนได้เปิด
ควีนเอทเลย
เปิดก่อนได้
อะไรนะ
อืม เฮ้ย
อ๋อ
อ้าวกูจบเกมไปดิเนี่ย
เฮ้ย มึงจับแม่งเลยไอ้พวกขี้โม้ ขี้โม้แล้ว อ้าวคิดจะเล่นกับกูอ่ะไอ้ควายไอ้เหี้ยกูลงคุยสองใบแล้วกูบอกเอสองตัว
เอาไม่จริง
ไอ้เหี้ยไม่ตายเลย
โอ้ อืม
โอ้ดีจริง
โอ้ยเอ็ดอีกแล้วเหรอ
แอบตายใต้โต๊ะไอ้เหี้ยไม่ตาย
เองยัดกระสุนไว้ใต้โต๊ะไอ้เหี้ย
ไม่เชื่อ เย้
ไอ้ควายกูมี
เออ ดีมาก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 
พวกมึงเป็นงัดเงินใต้โต๊ะกันหรือไงวะ ไอ้สัตว์ไม่ตายก็สักที การเซิร์ฟ
ฮะ อ่ะวันควีนก่อน
อ๋อ ไอ้ดิ เหี้ย
เอ้ย ไม่
อ้าว ไม่ เย้
ไอ้ควายกูมี
เย้
เฮ้ยจะแบบ
กูโกหกตั้งแต่ตาแรกแล้ว
อ้าวดวงแข็งอยู่
เอ้ย
เหี้ย
อะไรนะคิงอ่ะอ๋อโอเคอ่ะ
อ๋อได้ดิ
ไม่ขี้โม
อ้าวขี้โมจริง
เฮ้ยพวกขี้โม้
เฮ้ยหน้าสุดท้ายของไอ้ตาแล้ว
ไม่ใช่วะ
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
ยังอยู่โอ้อยู่หน้าท้ายด้วยวะเอ้ยก็อยู่ด้วยวะ
ไม่ทันเลยสัตว์
ดูอยู่หน้าท้ายนี่
เดี๋ยวนั่น เหี้ย
เฮ้ยขี้โม
เอ็ดวะ อืม อ่ะกูก็มีสองเหมือนกัน เยอะไปไง
เหี้ยขี้โม ไม่เชื่อขี้โมไอ้เหี้ยในมือกูไม่มีเอ็ดตั้งใจเลยสัตว์
อ่า
เรียบร้อย
เรียบร้อย
กลับล็อบบี้เลยเหี้ยไป
เออจะได้เลยอันดับหนึ่ง